สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาทำแบบ Adsorption from solution มีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวภูริพันธ์คุณอุทกรหัสนิสิต030 ค่ะ
ดิฉันรสิตา ธรรมรักษ์รหัสนิสิต032
ดิฉันนางสาว Rachada Kwangsawat รหัสนิสิต033ค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง ปีเปตขนาด 25 ml ขวดรูปชมพู่ขนาด 250 ml ขวดน้ำกลั่น บีกเกอร์ขนาด 50 ml บิวเรตขนาด 50 ml และกระบอกตวง ทำการเตรียมสารโพแทสเซียมไฮโดรเจนเพนทาเลตจำนวน 0.1 กรัม 3 รอบใส่ในขวดรูปชมพู่ หลังจากนั้นเซตอุปกรณ์เพื่อเตรียมทำการไตเตรตสาร นำบิวเรตปริมาตร 50 ml มาใส่สารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.5 โมลาร์ เตรียมน้ำกลั่นใส่ในกระบอกตวงปริมาตร 20 ml และใส่ลงไปในขวดรูปชมพู่ที่มีสารโพแทสเซียมไฮโดรเจนเพนทาเลตอยู่ หลังจากนั้นทำการหยดฟีนอฟทาลีนจำนวน 2 หยด และเริ่มทำการไตเตรตสารจนสารละลายเป็นสีชมพูอ่อน จากนั้นทำการบันทึกผลการทดลองลงในตาราง นำปีเปตปริมาตร 10 มิลลิลิตร ดูดกรดอะซิติกความเข้มข้น 0.2 โมล ก่อนดูดซับลงในขวดรูปชมพู่ ทำการทดลองซ้ำในขั้นตอนที่ 2 ถึงขั้นตอนที่ 4 และบันทึกผลการทดลอง การทดลองสุดท้ายให้เรานำปีเปตปริมาตร 10 มิลลิลิตร ดูดกรดอะซิติกที่ความเข้มข้นต่างๆ หลังดูดซับแล้ว ทำการทดลองซ้ำในขั้นตอนที่ 2 ถึง 4 และบันทึกผลการทดลอง
เปรียบเทียบมาตรฐาน 0.2 โมลาร์ของโซเดียมไฮดรอกไซด์กับ KHP จาก C เท่ากับ G ส่วน MW คูณ 1,000 ส่วน V ครั้งที่ 1 C จะเท่ากับ 0.104 ส่วนด้วย 204.23 คูณ 1,000 ส่วนด้วย 2.20 คำตอบคือ 0.23 โมลาร์ ทำแบบนี้ในครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 ค่าเฉลี่ยที่ได้คือ 0.23 โมลาร์ หาความเข้มข้นกรดอะซิติกเริ่มต้น 10 ml กรดอะซิติกเข้มข้น 0.5 โมลาร์ ปริมาตรเฉลี่ยเท่ากับ 19.83 ml มี 0.23 คูณ 19.83 ส่วน 1,000 เท่ากับ 0.00456 โมล โซเดียมไฮดรอกไซด์ในกรดอะซิติก 10 ml โซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.00456 คูณ 1,000 ส่วนด้วย 10 จะเท่ากับ 0.456 โมลาร์ ในโซเดียมไฮดรอกไซด์ 1,000 ml และคำนวณแบบนี้ในอีกความเข้มข้นที่เหลือ หาความเข้มข้นที่สมดุล C ได้จาก 0.5 จากโซเดียมไฮดรอกไซด์ 1,000 ml มีโซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.23 โมล ถ้าโซเดียมไฮดรอกไซด์ 17.50 ml จะมีโซเดียมไฮดรอกไซด์ 17.50 คูณ 0.23 ส่วนด้วย 1,000 เท่ากับ 0.004025 โมล ปฏิกิริยาระหว่างโซเดียมไฮดรอกไซด์กับกรดอะซิติกเป็น 1 ต่อ 1 ดังนั้นถ้ากรดอะซิติก 10 ml มีกรดอะซิติก 0.004025 โมล ถ้ากรดอะซิติก 1,600 ml มีกรดอะซิติก 0.004025 คูณ 1,600 ส่วนด้วย 10 จะเท่ากับ 0.644 โมล ดังนั้นกรดอะซิติกจะเท่ากับ 0.644 คูณ 1,000 ส่วนด้วย 1,600 เท่ากับ 0.403 โมลาร์ จากกราฟฟรอยลิชไอโซเทอร์มหาค่า 1 ส่วน n และ log k จากสมการ log n เท่ากับ 1 ส่วน n log c บวก log k slope เท่ากับ 1 ส่วน n ดังนั้น n จะเท่ากับ 13.684 โมล log k เท่ากับ log n ลบ 1 ส่วน n log c เท่ากับ log 13.684 ลบ 1 ส่วนด้วย 13.684 คูณ log 2.6598 log k จะเท่ากับ 1.10517 ดังนั้น k เท่ากับ 0.0434 โมลต่อกรัม จากกราฟแลงเมียร์ไอโซเทอร์มหาค่า 1 ส่วนด้วย Nm และ 1 ส่วนด้วย Knm slope เท่ากับ 1 ส่วน Nm Nm เท่ากับ 0.00263567 โมล 1 ส่วน Knm เท่ากับ 1 ส่วน k คูณ 0.00263567 k จะเท่ากับ 379.41 โมลต่อกรัม